การเกิดใหม่ของ The Guardian ตอนที่ 507 quest เสร็จสิ้น วู้ ว้าว ความรู้สึกแบบนี้มันก็ดีเหมือนกันนะ เด้งดีชะมัดเลย ว้าว นี่ก็เพลินดีแฮะ อันที่จริงแค่เห็นก็ทึ่งละ แต่ทุกอย่างมันก็มี limit ของมันเนาะ เมื่อใหญ่เกินไป มันก็จะทำให้เสียรูปร่าง ซึ่งนั่นก็จะทำให้ดูน่ากลัวขึ้นมาอีกฉางเย่คอยตบหน้าอกของดัสฟีนิกซ์อยู่เรื่อยๆ หน้าอกที่ผู้หญิงกว่า 99% ต้องอิจฉา และผู้ชาย 100% ต้องอยากเอาหน้าเข้าไปฝัง ปัญหาก็คือหน้าอกของเธอนั้นใหญ่ขึ้นอีกซะจนมันเริ่มยานลงมา เฮ้ย ฉางเย่ ฉันจะไม่มีวันยกโทษให้นายเลย ดัสฟีนิกซ์น้ำตาไหลลงมาอาบแก้ม เธอทิ้งมีดของเธอและไม่คิดจะสู้อีก นี่เป็นการทำร้ายจิตใจของเธอชัดๆเลย ปิ้ว เฟลิสนั้นยิง Fire Missile และฆ่าผู้หญิงที่โดนทรมานจิตใจทิ้งไป และเพื่อจบการทรมานหรือหยุดไม่ให้ฉางเย่ทำให้เธออายไปมากกว่านี้ วินาทีต่อมาศพของดัสฟินิกก็ได้หายไปจากดินแดนแห่งนี้ เธอคงเลือกที่จะไปเกิดที่สุสานแทน เนื่องจากมันต้องใช้เวลาวิ่งอยู่สักพักกว่าจะกลับมาที่นี่ได้ เมื่อโดนลงโทษแบบนี้ ผู้หญิงคนนี้ต้องได้รับบทเรียนไปแล้วแน่นอน นั่นเป็นสิ่งที่ฉางเย่คิด แต่เขาไม่คิดจะลดการป้องกันตัวเองลงเขากลับรออีกกว่า 30 นาที เพื่อให้มั่นใจว่าดัสฟินิกซ์นั้นยอมเลิกแก้แค้นหรือยัง ฉางเย่คงจะรู้สึกดีขึ้น ถ้าอดทนรอไปอีกนิด เราไม่พบว่าเธอแอบซ่อนอยู่ตามพุ่มไม้ ในที่สุดความอดทนก็หมดลง โจรที่จะฝีมือดีที่สุดในบรรดาหมู่โจร เนื่องจากพวกนี้ไม่ได้เก่งในเรื่องสู้ตัวต่อตัว แต่เป็นความสามารถในการแอบต่างหากที่ยกระดับพวกเขาขึ้นมามีแต่พระเจ้าหรือ GM เท่านั้นมั้งที่รู้ว่าโจรจะกระโดดออกมาโจมตีตอนไหน หลังจากนั้นสักพักฉางเย่ก็เหนื่อยกับการรอ และตัดสินใจไปเริ่มสู้กับบอส ในสถานการณ์ปกติ ผู้เล่นที่เป็นโจรนั้นต้องรออยู่ที่นั่นหลายชั่วโมง หรือเป็นวันเลยก็มีเพื่อฆ่าผู้เล่นอีกคน มันเป็นเรื่องปกติที่โจรนั้นจะเฝ้าสถานที่นั้นมากกว่า2วัน ความจริงมันจะยุ่งยากกว่านี้อีก เมื่อมีเรื่องเครื่องเกมเข้ามาเกี่ยว บางทีอาจเฝ้าอยู่เป็นเดือนเลยก็มีบอกได้เลยว่าวิธีแบบนี้เป็นวิธีดั้งเดิมและใช้กันมานานแล้ว ฉางเย่เองก็ได้ให้เฟลิสอยู่ห่างๆจากบอสก่อน พร้อมกับที่เขาเข้าโจมตีธาตุไฟตัวหนึ่ง ใกล้ๆบอสด้วย skill Spear of Obliteration ทั้ง5ตัวนั้นหันมาพร้อมกัน ก่อนจะโห่ร้องออกมาและเดินหน้าเข้ามาหาฉางเย่ ฉางเย่ถอยห่างออกมาอย่างรวดเร็ว และคำนวณเวลาในตอนที่จะใช้ Shadow of the Void และหนีออกจากการต่อสู้ ตอนนี้เป้าหมายทั้ง 5 ตัวนั้นเสียตัวโจมตีหลักไปแล้ว มอนสเตอร์ที่โดน damage นั้นเป็นตัวสุดท้ายที่กำลังเดินกลับเข้าตำแหน่งเดิม ในขณะที่อีกตัวนั้นกลับไปประจำตำแหน่งเรียบร้อยแล้วธาตุไฟตัวสุดท้ายนั้นยังไม่ทันได้กลับไป ก็มีเฟลิสเข้าสู่ระยะโจมตีของมัน และเข้าโจมตีเธอแทน ปล่อยให้ทั้ง 4 ตัวยืนนิ่งอยู่ ฉางเย่ก็โผล่ออกมาจากอีกมิติ และกลับมาในสนามรบ ก่อนที่ธาตุไฟจะได้ทำการโจมตีเฟลิส เขาก็ได้ใช้ Provoke และดึงมันกลับมาหาเขาแทน มนุษย์ เจ้าจงตายซะเถอะ เสียงของมันทุ้มต่ำทำให้ฟังดูเหมือนมันพูดตะกุกตะกัก แต่เรื่องนั้นก็ไม่เกี่ยวอยู่แล้วธาตุไฟได้รีบเดินหน้าเข้าหาฉางเย่ และใช้ค้อนของมันฟาดเข้าใส่เขา ด้วยการบล็อกและฟาด ฉางเย่เริ่มเอาคืนทันที เนื่องจากธาตุไฟนี้มีภูมิต้านทานไฟทำให้เฟลิสต้องอยู่ในร่างของมนุษย์และเข้าโจมตีมันด้วยหอก น่าเสียดายที่แม้แต่ Blazing Dragon Spear ของเธอก็ยังคงเป็นธาตุไฟอยู่ ภายใต้สถานการณ์ปกติ การโจมตีนี้จะไม่สนใจพลังป้องกันของเป้าหมาย ลดการหักค่า damage ลงไป แต่ในตอนนี้ด้วยการสู้กับ monster ที่มีภูมิต้านทานไฟ มันกลับเสียเปล่า ด้วยการโจมตีกายภาพของเธอเพียงอย่างเดียวทำให้ DPS ของเฟลิสนั้นลดลงมาเหลือ 4,000 พอๆกับฉางเย่ สาวน้อยเสียใจมากกับการที่ความสามารถของเธอลดลงไป และได้แต่พูดขอโทษออกมาซ้ำๆ ฉันขอโทษนะพี่ชาย ฉันมันไร้ประโยชน์ ฉันมันไม่ดี เฮ้ย เธอเนี่ยช่างเป็นผู้หญิงที่น่ารักซะจริงๆ ถ้ายายปีศาจแล้วก็ดิสเลอร์ทำตัวแบบนี้บ้างแล้วนะ ฉางเย่ถอนหายใจออกมาเมื่อคิดแบบนั้น โลกจะวิเศษขนาดไหน ถ้ายายตัวเล็กทำตัวดีขึ้นกว่านี้สักนิดบ้าง แม้ว่าการโจมตีของเฟลิสนั้นจะลดลงอย่างมาก แต่ DPS ของพวกเขาก็ยังถือว่าสูงอยู่ดี ธาตุไฟนั้นได้ตายลงในเวลาไม่ถึง 2 นาที พร้อมกับ drop Amber Ash ออกมา มันเป็นไอเทมเบ็ดเตล็ดที่เอาไว้ใช้ขายให้กับ NPC แลกกับเงินไม่กี่เหรียญ บางทีก็ได้แค่ไม่กี่ทองแดง หลังจากที่สู้เสร็จ ฉางเย่ก็ได้รอกว่าอีก 10 นาที เพื่อให้ cooldown ของ Shadow of the Void เสร็จก่อน เขาทำแบบเดิมอีกครั้ง และฆ่าธาตุไฟตัวที่ 2 ลงได้สำเร็จ ในครั้งที่ 3 ฉางเย่นั้นประมาทไปหน่อยและดึงบอสมาด้วย โชคดีที่เฟลิสและไวที่ JR นั้นสามารถบินขึ้นไปบนฟ้า และออกจากสนามรบไปได้ ในครั้งที่ 4 ฉางเย่ได้เพ่งสมาธิมากขึ้น และล่อธาตุไฟ 2 ตัวออกมาพร้อมกัน หลังจากใช้เวลาเป็น 2 เท่าจากเดิม เขาก็ฆ่าธาตุไฟทั้งหมดลงได้ และเหลือเพียงเป้าหมายสุดท้ายนั่นก็คือลาโกน่าเท่านั้น แม้ว่าจะสู้มาเกือบ 50 นาที แต่ฉางเย่ก็ยังคงหยุดความระแวงของตัวเองไม่ได้เลย เขายังคงคิดเผื่อโอกาสที่ดาสฟินิกซ์จะเข้ามาโจมตี หลังจากที่คิดอยู่สักพัก ฉางเย่ก็ได้บินวนไปรอบๆและมองหาร่องรอยของผู้หญิงคนนั้น มันไม่ง่ายเลย การที่จะหาโจรที่หายตัวอยู่ในป่าเนี้ย มันเป็นงานที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ หลังจากหารอบแรกไม่สำเร็จ ฉางเย่ก็ตะโกนออกมาราวกับคนบ้า และตัดสินใจเข้าสู้กับบอส เขารอต่อไปไม่ไหวแล้ว ถ้า quest ของเขาโดนรบกวนโดยยายบ้านั้นจริงๆ เขาต้องใช้เวลาอีกหลายวันล่าเธอแล้วก็ตบนมเธอ เขาจะแสดงให้เธอเห็นว่าเขานั้นโหดร้ายขนาดไหน เอาละไปกันเถอะเฟลิส ฉางเย่ชักดาบออกมาแล้วเรียกเด็กสาวด้วยท่าทีที่เคร่งขรึม ได้เลยพี่ชาย Spear of Obliteration เสียงของบอสนั้นดูต่างออกไปเมื่อเทียบกับธาตุไฟตัวอื่นๆ น้ำเสียงของมันนั้นเหมือนกับภูเขาไฟปะทุ มันขยับร่างอันใหญ่โตของมันกระทืบลงที่พื้น และใช้ค้อนฟาดเข้าใส่ฉางเย่ เมื่อไหร่กันที่มนุษย์อ่อนแอนั้นกล้าต่อกรกับเทพ เจ้าคิดจริงๆหรือว่าเจ้าสามารถเป็นหนึ่งในพวกเราได้ ชาร์จ เปรี้ยง ค้อนนั้นได้ฟาดลงมาอย่างรวดเร็วเข้าใส่ฉางเย่ และก่อให้เกิดแรงดันอันมหาศาล แรงกดนั้นทำให้ฉางเย่ถึงกับถูกฝังลงไปที่พื้น ขาของเขาทรุดลงไปครึ่งหนึ่ง กระดูกของเขานั้นก็เหมือนจะหัก และฉางเย่ก็กลับมายืนด้วยท่าทีที่มั่นคง พร้อมกับกางขาออกเพื่อรับแรงและผลักโล่ให้ปัดค้อนนั้นทิ้งไป <laughs> ช่างเป็นมนุษย์ที่อ่อนแอ ข้าใช้แรงเพียงเล็กน้อยในการโจมตีนี้เอง ลาโกน่ายกค้อนขึ้นมาจากหลุมที่มันสร้าง และฟาดเข้าที่ฉางเย่อีกครั้ง ครั้งนี้บล็อกยังคง cooldown อยู่ เขามั่นใจกับพลังป้องกันที่มี และยกโล่ขึ้นกันดังเดิม จากนั้นฉางเย่ก็ได้รับ damage ไป 12,942 จากการโจมตีของบอส พลังป้องกันของเขามีไว้แค่โชว์เท่านั้นเหรอเนี่ย ฉางเย่ฮึดฮัด damage เนี่ยก็ไม่เลวเลยทีเดียว <laughs> อย่าคิดว่าตัวเองเหนือ ลองดูตอนฉันดับไฟแกดู ฉางเย่อาศัยแรงเหวี่ยงของค้อน แล้วกระโดดขึ้นไปในอากาศ จากนั้นก็ลงมือเข้าโจมตี เฟลิสเองก็เข้าไปโจมตีด้วยพร้อมกับงูบิน ลาโกน่าได้แต่หัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่งแล้วก็ตะโกนออกมา มนุษย์ที่หยิ่งยโส มนุษย์ผู้โง่เง่า เจ้าไม่มีวันรู้หรอกว่าทำไมเทพถึงมักดูถูกพวกเจ้า จงเผชิญกับพลังของเปลวไฟ ให้มันเผาชำระวิญญาณอันโสมมของเจ้าซะ บอสนั้นได้ฟาดไปที่พื้นดินตรงหน้า และก่อให้เกิดทะเลเพลิงออกมาทุกทิศทาง ฉางเย่นั้นรับ damage ไฟไป 13,722 เฟลิสเองก็ตอบโต้อย่างรวดเร็ว ด้วยการเปลี่ยนร่างเป็นมังกร แต่ก็ยังได้รับ damage ไปถึง 5,520 เนื่องจากเฟลิสนั้นมีพลังป้องกันเวท 4,480 หน่วยในร่างมังกรทำให้ damage ที่เธอได้รับในตอนที่เป็นมนุษย์นั้นจะสูงกว่า แม้ว่าเฟลิสจะมีเลือดกว่า 100,000 แต่ Burning Aura ของบอสนั้นทำ damage เธอได้จำนวนหนึ่งเลยทีเดียว เนื่องจากมันทำ damage 5,000 ในทุกๆ 3 วินาที แต่ถ้าเฟลิสเลือกที่จะอยู่ในร่างมังกร damage ที่เธอจะได้รับจาก skill นี้จะลดลงมาเหลือแค่ 520 ปัญหาก็คือร่างมังกรนั้นทน damage ได้ไม่เท่าไหร่ เนื่องจาก skill ในร่างมังกรส่วนมากแล้วเป็นธาตุไฟ ถ้าเธอขืนยังโจมตีออกไป ก็มีแต่เป็นการช่วยเพิ่มเลือดของบอสเท่านั้น 30 วินาทีต่อมาในการต่อสู้ เฟลิสค่อยๆโดนบังคับให้ออกจากการต่อสู้ เธอต้องบินขึ้นไปสักที่แล้วไปใช้ Bandage แล้วก็ Transmuted Grade 10 Healing Potion เพื่อให้เลือดของเธอกลับมาเต็ม ก่อนจะกลับมาต่อสู้อีกครั้ง ข้อได้เปรียบที่ดีที่สุดของคู่หูต่อสู้ก็คือ มันเหมือนกับผู้เล่นที่สามารถกินยาฟื้นฟูได้ ใช้ Bandage ได้ และแม้แต่นั่งกินขนมฟื้นฟูเลือดได้ ก็ตามปกติที่พวกนี้จะออกจากการต่อสู้ไปฟื้นฟูตัวเองก่อน ฉางเย่นั้นใช้ทุก skill ออกมา และลดเลือดของบอสลงมาเหลืออยู่ที่ 80% บอสได้ดึงค้อนกลับมา ก่อนจะคำรามขึ้นไปยังท้องฟ้า จงมา ลมหายใจของข้า ราชาของเจ้าเรียกให้เจ้ามาช่วย ธาตุไฟสองตัวโผล่ขึ้นมาในสนามต่อสู้ บอสนั้นได้คุกเข่าและนิ่งไป เปลวไฟที่ลุกไหม้ที่ร่างกายของมันหยุดลง เหมือนกับว่ามันกำลังหยุดเวลาตัวเอง แต่การเผาไหม้นั้นยังคงเผาไหม้อยู่เรื่อยๆ monster ไฟที่มันเรียกออกมาก็คือ Summon Seven Fire Elemental Fire Elemental Seven Form Elite Elemental Being Level 110 HP 330,000 Defense 1,200 Melee Attack 7,594 ถึง 9,594 การโจมตีแบบกายภาพที่มีธาตุไฟ skill ของมันคือ Flame Bash ทำ damage ไฟ 100% stun เป้าหมาย 3 วินาที ก็โชคดีที่ลูกน้องที่ถูกเรียกออกมานั้นไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่ และมีเลือดเพียง 330,000 ธาตุไฟสองตัวนี้อ่อนแอกว่าลูกน้องกลุ่มก่อนหน้านี้อยู่ อีกอย่างลูกน้องตอนนี้ก็ไม่ได้มีภูมิคุ้มกันธาตุไฟด้วย เฟลิสจึงเปลี่ยนร่างเป็นมังกร และก็เริ่มยิง Fire Missile ออกมา ฉางเย่เองก็ขึ้นไปขี่ไว้ที่ JR และพุ่งเข้าใส่ธาตุไฟอีกตัว ในเวลา 40 วินาที ธาตุไฟทั้งสองตัวก็ถูกฆ่าลง การต่อสู้นั้นจบลง และบอสจะกลับมาในอีกกว่า1 นาที ฉางเย่ใช้โอกาสนั้นฟื้นฟูเลือดตัวเองด้วย Bandage ตอนนั้นเอง skill Berserker's Heal และ Shield Wall ก็เกือบจะพร้อมใช้งานอีกครั้งแล้ว ฉางเย่ได้แต่แสยะยิ้มออกมา skill Summon Serpent ของบอสนั้นต้องเป็น skill ที่เพิ่มขึ้น หรือลดลงตามจำนวนของผู้เล่นในสนามรบ skill นี้จะมีประโยชน์เมื่อใช้กับผู้เล่นจำนวนมาก monster ระดับสูงนั้นมีเลือดที่น้อย แต่ก็ยากที่จะเอาชนะ ถ้าผู้เล่นเตรียมตัวไม่ดีพอ ธาตุไฟที่ถูกเรียกออกมาเหล่านี้จะจัดการกลุ่ม DPS และ Healer ลงได้ แต่สำหรับฉางเย่แล้วมันน่าเสียใจแทนบอส ไม่ใช่แค่เพียงเหมือนกับเอาเด็กมาหยอกเล่น แต่มันยังให้เวลาเขาฟื้นฟูตัวเองอีกต่างหาก ในบรรดาบอสทั้ง 3 ตัวที่เขาต้องฆ่า บอสตัวนี้ถือว่าง่ายที่สุดแล้ว 2 นาทีต่อมา ลาโกน่าก็ได้ฟื้นคืนกลับมา และพูดบทพูดอันแสนยืดเยื้อของมัน แต่เมื่อบอสกดใช้ skill ดูดซับเลือดของธาตุไฟ ก็ได้มีตัวหนังสือสีเขียวลอยขึ้นมาบนหัวของมัน โดยมีค่าบวก0ฉางเย่ก็ได้แต่หัวเราะและเริ่มทำการโจมตีต่อ ในการต่อสู้นั้น ความฉลาดของบอสจะแสดงออกมาให้โลกได้เห็น จากการที่เห็นว่า Summon Seven Fire Elemental นั้นไร้ประโยชน์ แต่ลาโกน่าก็ยังคงใช้มันออกมาในตอนที่มันเสียเลือดทุกๆ 20%ฉางเย่ก็ได้เปรียบอย่างมากกับ skill นี้ของบอส และสามารถลดเลือดบอสลงมาได้เหลืออยู่ที่ 10%ได้อย่างง่ายดาย และในตอนนั้นเขาก็ได้ใช้ Glare of the Dead God ออกมา แต่ล้มเหลว โดยมีตัวหนังสือว่าต้านทานลอยขึ้นมาบนหัวของบอส อ๋อ ก็แค่ฟันต่ออีกสักหน่อยละกัน ฉางเย่จึงกดใช้ Dance of the Heavens and Earth แล้วก็ Chaotic Dance of Electric Current เพื่อช่วยประหยัดเวลาของเขาลง หลังจากโจมตีบอสไปได้สักพัก ร่างของบอสก็ถูกสูบเข้าไปในค้อนของมัน พร้อมกับที่มันตายลงไป กองไอเทมนั้นตกอยู่ใกล้ๆ ก่อนที่จะเข้าไปชื่นชมรางวัลของตัวเอง ฉางเย่ก็ได้เปิดหน้าต่าง quest ขึ้นมาดูและพบว่า quest นั้นสำเร็จเรียบร้อยแล้ว สุดยอด มรดก God of War จะได้มาแล้ว